บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุริปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังธรรมสวยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิ คะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุวาทิ สุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิต ยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนุโอทาตมะนสาสุทาวิปสันนะมะนาวิลา พิโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุหะ เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสามะ อมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาอุภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตโวหังกิตยิสามิภิคิราหิอนุปุพโส สตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพีโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานาอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวัน โตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะ กินนุกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาลา คันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสต กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคาสยสัสสิโน เอราวนโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุป อุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาส วัสเสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเศโธสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อริธกาจะโลชาจะ อุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชติมานามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุ ภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะมะนาสวัง ทักเขโมคะ ตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคณหัตถะพันธถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิ ถะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันหเสนังปะอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสลังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุวา ปัจจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง วิวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ห้าบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิปริมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายะ นิวารณสมัต ทัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตรสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันธรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติยา นุภาเวนะ ชะละ พิญญานุภาเวนะจตุสัจจ ญาณานุภาเวนะ ทัสสพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตาญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัตถวะทุกขโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุ สัพพะอินตรายาปิ วินัสสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหัง สมิชฌันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสปัปพะตวะ นะภูมิคังคามหะ สมุทธา อารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นักขตะยัค นักขตะยัคขภูตานังปาปัคขหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขตะยัคขภูตานังปาปัคขหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตะยัคขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสยาเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมปิกริสามิกัลยาณัง วาปาปะกัง วาตัสสะ วาทายาโท ภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ